อาท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง เรื่องกรณี อาท่านอยู่ทีมนกหรือทีมนิด
อ๋อผู้ว่าแบงค์ชาติท่านชื่อเล่นชื่อนกท่านนายกเศรษฐาชื่อเล่นชื่อนิด
อืมนกหรือนิด
ค่ะ
นกหรือนิด อ่า เคราะห์ดีนะไม่ชื่อหนู มันก็จะเป็นนกกับหนู อันเนื่องมาจากกรณีนโยบายเกี่ยวกับดอกเบี้ยใช่ไหม
ค่ะ
น้องไบร์ททบทวนเพื่ออยากจะได้ความเห็นสักนิดหนึ่งอ่ะเป็นยังไง
อืม
ถึงขนาดนี้ คุณเศรษฐพุฒิสุทธิวาทนฤพุฒินี่ก็ยังมีความหนักแน่นสูงมาก
ค่ะ
และสังเกตดู ให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศด้วยเนี่ยนิเคอิและเป็นประเด็นร้อนแรงอย่างที่นำนำเสนอไปเมื่อวานเนี่ยน้องไบร์ท
เหมือนท่านตอบคำถามท่านนายกที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้เรื่องลดดอกเบี้ยเลยแต่ท่านไปตอบกับสื่อต่างประเทศอะนะคะ
เออ
ค่ะ
นั่นแหละ
ตอบผ่านสื่อต่างประเทศอะ
ให้รู้ ว่าอินเตอร์
ค่ะ
แล้ว
ยืนยัน
ไม่มีการเรียกประชุมนัดพิเศษ
เพราะเศรษฐกิจไม่ได้วิกฤตค่ะดังนั้นจะไม่มีการเรียกประชุมกนง.นัดพิเศษเพื่อพิจารณาลดดอกเบี้ยตามที่ท่านนายกเนี่ยท่านพยายามบอกว่าให้เรียกประชุมนัดพิเศษเถอะเพราะตัวเลขสภาพัฒน์มันออกมาแล้วทั้งปีที่แล้วปีหกหกเนี่ยแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ประชุมกันอีกทีคือเดือนเมษาอีกตั้งสองเดือนนานไปท่านนายกอยากจะให้เรียกประชุมนัดพิเศษท่านยืนยันท่านผู้ว่าแบงก์ชาติไม่เรียกประชุมเพราะไม่วิกฤต
ยังไม่มีเหตุที่จะเรียกประชุมนัดพิเศษยังไม่เรียก
ค่ะ
เพื่อพิจารณาลดดอกเบี้ยนโยบายอย่างที่บอกไป ขณะเดียวกันเศรษฐกิจยอมรับนะฟื้นตัวอ่อนแอแต่
ก็ฟื้นตัวอยู่และกำลังฟื้นตัวต่อ
นั่น ฟื้นแล้ว ฟื้นอยู่ ฟื้นต่อ บอกต่อไปอีกว่า เอ่อลดดอกเบี้ยไม่ได้ทำให้
ไอ้สามปัจจัยหลักที่ทำให้เศรษฐกิจโตช้ามันไม่ได้ทำให้สามตัวนั้นน่ะดีขึ้นถึงแม้จะลดดอกเบี้ย ลดดอกเบี้ยไม่ได้ทำให้นักท่องเที่ยวจีนจับจ่ายมากขึ้นสองลดดอกเบี้ยไม่ได้ทำให้จีนเขานำเข้าปิโตรเลียมจากไทยมากขึ้นสามลดดอกเบี้ยไม่ได้ทำให้รัฐบาลเร่งใช้งบประมาณเร็วขึ้น
ซึ่งสามอันนี้เนี่ย
เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เศรษฐกิจไทยโตช้า
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีบอกก็จะคุยต่อไป แต่ทำไมสามปัจจัย ท่านไม่มีเรื่องของประชาชนเข้าไปเลยเนี่ย ฟังดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะเพื่อจะแลกเปลี่ยนความเห็นกันเนี่ย
นะครับผมมีการเรียกร้องไปผมคิดว่าผมมีเหตุมีผล นะครับแล้วก็สามข้อที่บอกว่าเศรษฐกิจไทยไปไม่ได้เพราะเรื่องของปิโตรเลียมจีนอะไรอะไรสินค้าสินค้าจีนเรื่องการจับจับจ่ายใช้สอยงบประมาณที่ยังไม่ที่ยังไม่ลงมารวดเร็วอะไรเหล่าเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อเรามีการคุยกันอยู่แล้วเรื่องของประชาชนความเดือดร้อนเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับเพราะที่ท่านพูดให้ให้ให้มาสามข้อนี่มีคำไม่มีคำว่าประชาชนเลย ผมอยากให้ท่านกลับมาคิดว่าประชาชนวันนี้ที่เดือดร้อนเนี่ย นะครับ เราช่วยกันได้นะครับเรื่องเหล่านี้ก็ก็ต้องพูดคุยกันต่อต่อไปนะครับ
เหมือนเราส่งสัญญาณวิงวอนตรงนี้ไปอะถึงประมาณสามครั้งแล้วค่ะแต่มันยังไม่มี
ก็ผมก็จะทำครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าต่อไปนะครับเราดูซิว่ามีคนอื่นจะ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 เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเราอยู่เราเราอยู่ในสังคมที่ ที่ เจริญแล้วพัฒนาแล้วนะครับมีความเห็นต่างมีอะไรก็อยู่ด้วยกันได้นะครับไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งไม่ได้มีบรรยากาศที่มันที่มันไม่น่าทำงานร่วมกันนะครับก็ต้องก็ต้องพูดคุยกัน
จะต้องมีการจับเข่าคุยกันเลยไหมคะ
ไปนะครับ ก็ได้คุยก็ต้องคุยต่อไปครับก็ต้องพยายามต่อไปครับก็ต้องใช้เหตุใช้ผลนะครับตัวเลขตัวเลขการชี้นำของเศรษฐกิจต่างๆมันก็บ่งบอก ไปหลายๆอย่าง นะครับ สองจุดห้า ยังมีรูมเหลือตั้งเยอะแยะถ้าเกิดมีวิกฤตอะไรเกิดขึ้นจุดสองห้าไม่ได้เป็นอะไรที่จะทำให้ไม่สามารถเคลื่อนนโยบายต่างๆได้นะครับ ท่านรองผู้ว่าเองก็เคยมาคุยกับผมอธิบายให้ฟังว่าถ้าเกิดเราลดดอกเบี้ยไปเนี่ย คนที่มีเงินที่ฝากแบงก์อยู่ก็อาจจะไปดูเรื่องสินทรัพย์เสี่ยงที่มีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นเพื่อหา return ที่สูงขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหมคนที่มีเงินอยู่ก็คือคนที่อยู่ top ของข้างบนเราพูดถึงคนที่อยู่ฐานล่างมากกว่า นะครับก็อยากให้ท่านคำนึงถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับในมิติอื่นๆหนี้ครัวเรือนมันสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วคนที่ดอกที่ไม่ไม่สามารถจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยค้างจ่ายมาอยู่ที่ไหนอะ อยู่ที่หนี้ครัวเรือนก็ยิ่งสูงขึ้นอีกใช่ไหมครับ
อืม
หนี้ครัวเรือนปัจจุบันคือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น้องไบรท์
มันก็สูงอยู่แล้วอ่ะท่านนายกมองในมุมนี้นะคะว่าที่บอกว่าถ้าเกิดลดอัตราดอกเบี้ยเร็วแล้วจะส่งผลต่อภาวะหนี้ครัวเรือนนะปัจจุบันหนี้ครัวเรือนมันก็สูงอยู่แล้ว <coughs> แล้วเวลาคนไม่มีเงินเนี่ยไม่สามารถจะจ่ายดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นได้คำถามก็คือไอ้ดอกเบี้ยค้างจ่ายมันไปอยู่ที่ไหนมันก็ไปอยู่ที่หนี้ครัวเรือนนั่นแหละหนี้ครัวเรือนก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก อันนี้ในมุมของท่านนายกนะคะ
มุมแบงค์ชาติบอกว่ายังไงจะเป็นการส่งสัญญาณผิดถ้าไปลดดอกเบี้ย
ผู้ว่าแบงค์ชาติคุณเศรษฐพุฒิบอกว่าผมคิดว่าหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุผลสืบเนื่องมาจากอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากมาเป็นเวลานาน
อืม
มันส่งเสริมให้คนไปกู้ยืมผมคิดว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งจะเป็นการส่งสัญญาณที่ผิดในแง่ของการพยายามจะแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืน
คนจะไปกู้เพิ่ม
อ่ะใช่เดี๋ยวไปส่งสัญญาณที่ผิดพอปรับลดดอกเบี้ยคนไปกู้เพิ่มหนี้ครัวเรือนยิ่งสูงขึ้น
ขณะเดียวกันตอนนี้มันมีปัญหาว่าแบงค์ไม่ค่อยปล่อยกู้นะ ไฟแนนซ์ก็ไม่ค่อยกล้าปล่อยกู้นะ
ใช่ค่ะ
เอส เอ็ม บี ก็ตามทีสินเชื่อบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ยังมีสินเชื่อรถยนต์ พอรถยึดเยอะเหลือเกิน
อืม
แบงก์ก็อ่าไฟแนนซ์ก็กลัวอย่างนี้เป็นต้น เออมันเหมือนไก่กับไข่เลยตอนนี้ ท่านผู้ชม อ่ะ จริงๆ ท่านนายก เอออย่าไปบอกใครนะ อันนี้เราคุยกัน
ค่ะ
อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีนะ เพราะท่านผู้ว่าอาจจะเกรงว่าถ้าเกิดไปยอมนัดประชุมเรียกพิเศษนะ แล้วลดดอกเบี้ยมันเหมือนกับว่ารัฐบาลเข้าไปแทรกแซงนะ
อ๋อ
มันจะกระทบกับความเชื่อมั่น
อืม
อ่า ถ้าท่านนายกจะใช้วิธีนี้นะ อ่าผมคิดว่าเมื่อ
ไม่รู้ละ
ผมตื่นมาวันนี้ แบงก์ชาติควรจะขึ้นดอกเบี้ยเดี๋ยวนี้
เออ
เรียกประชุมนัดพิเศษเพื่อขึ้นดอกเบี้ยเพราะตอนนี้คนจะไปสร้างหนี้กันเยอะ แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ย บางที
อาจจะได้ไปอีกทางหนึ่ง
เฮ้ย นายกส่งสัญญาณให้ขึ้นหรืออย่าลดอย่าลดเด็ดขาดเลยนะ ไอ้ถ้าเกิดเราทำตามว่าไม่ลด จะเป็นการแทรกแซงนะ เฮ้ยลดดีกว่า
<laughs> เออ
อันนี้เราคุยกันเองนะ อ่าเราคุยกันเอง